อ่าสวัสดีนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้ายักษ์ใหญ่ Honda X-adv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุขุมวิทใจกลางเมืองนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับผม
สวัสดีครับนะฮะ เรา เจอยักษ์ใหญ่คันหนึ่งนะครับ เจ้าของรถของผมนะฮะนี่ครับ X A D V นะครับ
ครับผมนี่นะครับ
เขาชื่อน้องทวายไลท์ทวายไลท์นะครับก็
นี่ครับ
อ่า คันนี้ครับ แต่งด้วยแบบว่าตามอารมณ์นะฮะ
ฮ่า
ใน ในช่องรายการจริงๆนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่ออ่ายองโดนะครับนะฮะ
นะครับผม ครับผม
ก็เล่นรถนะมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วมองไอ้เจ้าคันใหญ่นี้มานานแล้วครับก็เลยอืยากจะมา
อ ม
เจ้า มาแต่งคันนี้ดูนะครับ
ครับผม
ก็ถูกใจครับผมนะฮะ ลองมาดูดีกว่าครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมกับเจ้าคันนี้นะครับ Honda X-adv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม มาเรามาเริ่มของแต่งกันเลย ครับผมเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถนะครับผมเริ่ม ไล่ของแต่งกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากบนลงล่างเลยแล้วกันนะ
อ่า นะครับบนลงล่างนะครับ เราลองมาดูข้างล่างก่อนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ
อ๋อได้เริ่มจากท้ายหลังเลยนะครับผม
ครับผม นะฮะด้านหลังนะครับ เป็นปั๊มนะฮะไทเทโลโก้แดงนะครับ นะฮะเป็นตัวปักข้างนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ มีสลักไทเทนะครับ แล้วก็ อ่าใส่ตัว อ่าปลดเร็วนะครับปลดวาล์วนะครับของ เอช พี พี เอ้ย เอช วาย บี นะครับ
อันนี้บอกราคาได้ไหมครับหรือว่า สงวนลิขสิทธิ์ไว้
ราคาเนี่ยก็เป็นราคาพื้นฐานนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็
อ๋อ
อ่าไปทำกับร้านอ่าของร้านไอทิศนะครับในเพจนะครับก็คือสั่งอะไหล่เขามานะครับ
อ๋อ โอเคครับผม
แล้วก็จากโรงงานเลยนะครับเราขอเป็นเน้นเป็นสีม่วงสไตล์คันนี้นะครับ
นี่นะครับ
ก็คือเราจะเน้นเป็น อ่าสายกลางคืนนะครับผม
อ๋อ
นะฮะสีม่วงนะฮะ
สีม่วงนะครับผม
นะฮะสายกลางคืนเพราะมันมันตรงคอนเซ็ปต์
อ่า
ของยองโดพอดีนะครับ
ครับผม
เออ
ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ
นะฮะ
ก็จะเป็นปักข้างโลโก้แดงนะครับตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับผมนะฮะ
ก็มีอะไรบ้างครับ
อ่าต่อไปนะครับ ก็จะมีตัวอ่า Active นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บสายนะครับ ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นะฮะแล้วก็จะมีอ่ายางนะครับ จากยางโรงงานเนี่ยมันเป็นวิบากนะครับ ก็คือมันเป็นยางอ่า
เป็นยางกึ่งวิบาก
อ่าใช่ครับ แต่ว่าเป็น Bridgestone เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ตัวนี้เราเน้นเป็นทางเรียบนะสายดำนะฮะ
อ๋อ
ก็จะเป็นยางแบ็คแลกนะครับ เป็น เอส ซี ทู นะครับ
ครับผมและ
เป็นสกูตเตอร์ยางตัวนี้นะครับ
คันนี้เคยเข้าป่าเข้าเขาบ้างยังพี่
อ่า เคยครับแต่ว่าเราไม่เน้นสายลุยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ใส่สายลุย แต่ว่าก็คือเน้นทางดำนะครับ
โอเคครับผม
นะฮะ ต่อไปนะครับ จะมีลงท่อนะฮะจากโรงงานเนี่ยก็มีท่อที่สวยงามอยู่แล้วนะ
นี่ อืม
แล้วทีเนี้ยเราก็อยากให้มันดุดันมากขึ้น เราก็เลยสั่ง เอส ซี นะครับ
เอส ซี
ตัว
Project
โปรเจกต์นะครับ ตัวนี้ก็คือได้มาจากทางพี่เอ อ่า เดี๋ยวนะพี่เอ ชามนะครับ
อ๋อ
ก็สั่งกับเขานะครับนะในราคาที่ย่อมเยานะครับมือหนึ่งนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ก็ตรงนี้เน้นปลายยังไม่คันนี้ยังไม่ฟูนะฮะบอกไว้ก่อน
อันนี้อ๋อเป็นเป็น slip-on เหรอครับ
ยังครับ ยังไม่ฟูยังไม่ฟู
อ๋อ
นะฮะสั่งแต่ปลายอย่างเดียว
นี่นะครับ
นะครับ ยังมีแคทอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าอันเดิมเนี่ย
อืม
คือ มันลักษณะว่า ท่อเนี่ยมันจะมีแคทอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า แล้วทีนี้เราสั่งให้มันดุดันมากขึ้นนะฮะก็เสียงมันก็จะออกทุ้มๆหน่อย
อืมครับผม โอเคครับ
นะครับ โดยที่อ่ารถคันนี้มันเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีอยู่แล้วครับ
ครับผม
ก็ค่อนข้างที่อ่าต้องการกำลังที่แบบว่าถ่ายเทให้มันดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าเป็น full อ่ะ มันจะดีอย่างหนึ่งคือว่าคือระบบของการทำงานมันมันไม่ร้อนเลย
อื
คือมันไม่ไปอังตรงหน้าเครื่อง
ม
มันสามารถที่แบบ
ครับ
บิดแล้วไอมันมาด้านหลังเลยนะครับ
อ๋อ
นะฮะส่วนใหญ่เขาจะเล่น full กันก็คือ full step นะครับ แต่ว่าเรายังเรายังเน้นคุณภาพเสียงไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าว่าเป็น full แล้วเสียงมันจะออกแบบ แป๊ดๆหน่อยไม่ค่อยทุ้มนะฮะ
มันไม่ค่อยทุ้มใช่ไหม
อ่านะครับ
อ่าครับผม
ต่อไปนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ กับคัน เอ็กซ์ เอ ดี ยักษ์ใหญ่คันนี้นะครับ เออโช้คครับโช้คหลังนะครับเป็น Öhlins นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เจ็ดสามสาม ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเจ็ดสามสามกันนะครับ
ใช่ไหมครับ
แต่เราจะเล่นเจ็ดสามสี่นะครับ
อืม
อ่าเจ็ดสามสี่ก็จะเป็นทรงของยุโรปนะครับ
อ๋อ
ยุโรปเนี่ยก็คือโช้ค ค่อนข้างที่จะสูงมากขึ้นจากเดิมนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนโช้คมาเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนขาตั้งด้วย
ครับผม เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าสเปคของมันมันเป็นสเปคยุโรปแล้ว
อ๋อมันจะสูงใช่ไหม
อ่าคน คนมันอ่าจะสูงขึ้นนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนตามสเปคไป
อืม
เพราะว่าตัวนี้จะเป็น อ่า ถ้าเป็นเจ็ดสามสามจะเป็นสเปคของเอเชียนะครับ
อ๋อ
เอเชียแต่ว่าก็ยังสูงอยู่ดีแต่เพราะส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบว่าอ่าเปลี่ยนขาตั้งหรือว่าไปเสริมนะครับ step ต่อมานะครับ
อืม
ก็ อาจจะต้องไปเสริมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันติดติดพื้นนะครับ
อืม ครับ
นะฮะ
แล้วก็ข้างหลังยังไม่หมดนะครับยังมี
ยังมีอีกครับผมนะฮะก็เราจะมีของอ่าไลท์เทคนะครับ เป็นพักเท้าอันกลางนะครับตัวนี้
อ๋อตรงนี้นะ
คือ เดิมๆมันอ่ะมันจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปใส่เสริมมานะครับ
อ๋อ
นี่ก็ไปซื้อตามหาอ่าเซนเจิ้นทั่วไปได้นะค
<laughs>
นะฮะตัวนี้ก็
โอเคครับ
ราคาไม่สูงมาก แต่ถ้าเป็นของ Japan แท้เนี่ยก็เอ่อตัวเบาหน่อยนะ เสียตัวเบาหน่อย
<laughs>
น่าจะหลักเกือบสองหมื่นนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะตัวนี้ก็เลยเอาเซนเซนมาดีกว่านะครับ
ส่วนมากใช่ไหมครับว่าที่เขาจะใส่กัน
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
หนึ่งเนี่ยมัน
ราคามันไม่ค่อยแรงมาก
ราคาไม่แรงครับ อีกอย่างหนึ่งเราเอาเอาเอาเงินตรงนั้นมาทำอย่างอื่นดีกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
นะครับ ก็เอาเซนเซนไปก่อนแล้วกัน
อ่า
นะครับ ก็ แนะนำก็ได้ครับว่าซื้อที่ไหนก็ไปสามสองศูนย์นะครับ เอสพีก็ได้
อ๋อตรงวงเวียนใหญ่นะครับ
วงเวียนใหญ่ก็ได้ครับ ก็ราคาไม่แรงหรือตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ
อื ม ครับผม
นะฮะแล้วก็ ต่อส่วนต่อไปนะครับก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คืออ่าท้ายสั้นนะครับ
อ๋อ
ตัวท้ายสั้นเนี่ยมันจะมีท้ายสั้นแบบว่าอ่า
นี่ใช่ไหม
อ่าอะไรอะท้ายสั้นของ อะไรวะ ของยี่ของแต่งของมันนะผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว อาร์ แอนด์ พี ผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ทีเนี้ยก็คือ ผมไปติดอ่าตัวเนี้ยเป็นงานของ ก๊อปอ่ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือไปติดทางที่หนึ่งนะครับวรจักรนะครับเป็นไทสั้นตรงนี้
อืม เดี๋ยวมาดูท้ายสั้นเลยนะครับผม
นะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับ ไอตัวกันดีนะครับ ก็ไปติดของ เอ เอ็น จี Project นะครับ ตอนนี้อ่าอยู่ที่พระรามสองนะครับ นะฮะ งานของพระรามสอง นะครับ ก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับ
ดูแข็งแรงดีนะครับ
งานสแตนเลส งานสวยนะครับ เทียบเท่ากับงานญี่ปุ่นได้เลยนะครับ งานโอเค
อืม
ราคาไม่แรงมาก นะครับน้อง น้องเขาโอเคครับ น้องเขารู้สึก อ่าทำโรงกลึงเองด้วยนะครับ แล้วก็
อ๋อ
งานสั่งตัดสั่งประกอบได้เลยนะครับ นะฮะแล้ว
แล้วอันนี้คืออะไรอะครับ
อ่างานต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันดีดนะครับ กันดีดเนี่ยเป็นงานแต่งสวยเป็น งานของอลูนะครับเป็น งานของอลูนะฮะตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ติดตัวสกอตเทเลอร์เข้ามาเพื่อหล่อเลี้ยงโซ่นะครับ เพื่อให้แบบว่า
อืม
อ่าโซ่เนี่ยมีประสิทธิภาพที่แบบว่า อ่าเวลาเราขับไปอ่ะมีน้ำมันหล่อลื่นตลอดนะครับก็คือสกอตเทเลอร์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า
อ๋อ เนี่ยเหรอ
เป็นปรับระดับของความถี่การฉีดน้ำมันได้นะครับ
อ๋อ
หล่อเลี้ยงโซ่ เพราะว่ารถของ เอ็กซ์ เอ ดี วี ตรงนี้ครับ คืออ่าค่อนข้างที่ต้องหล่อเลี้ยงด้วยอ่าน้ำมันนะครับ
อืม
แล้วเราวิ่งทางไกลหรือออกทริปเนี่ย มันต้องการที่อัดฉีดเข้าไป เพื่อไม่ให้โซ่เนี่ยมัน เขาเรียกว่า แข็งตัวหรือ วิ่งทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้กำลังสูง นะครับ
อื
ก็อาจจะต้องฉีดน้ำมันเพื่อหล่อเลี้ยงตลอดเวลาไม่ให้การหล่อลื่นของมันอ่ะให้มันมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับผมคิดว่า
ม
สาย เอ็กซ์ เอ ดี วี หรือสายทริปหรือรถ รุ่นที่เป็นโซ่อะฮะค่อนข้างที่ต้องต้องต้องการใช้ตรงนี้นะครับ
จำเป็นเลยใช่ไหมครับ
จำเป็นเลยนะครับ
อ๋อ
ผมถ้าเทียบเท่ากับการฉีดจาระบีหรือว่าการฉีดมันระยะมันอาจจะสั้นเพราะว่ามันวิ่งไปประมาณสี่ร้อยหรือห้าร้อยโล
อืม
ก็ต้องฉีดทีอะไรเงี้ยแต่เราเราเวลาแบบออกทริปเราไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก เราก็ถึงว่าจอดพักเราก็ไป
อ๋อ ใช่ใช่
และอย่างหนึ่งคือ อ่าเสียงไม่ดังด้วยนะครับเวลาเราวิ่งไปไม่รำคาญหูแก๊กแก๊กแก๊ก
อืม อ่าก็เปรียบเสมือนแบบว่ามีน้ำมันหล่อลื่นตลอดเวลา
ก็ ใช่เราเพิ่มอายุการใช้งานนะครับให้มันมากขึ้น
อ๋อ อืม
นะครับ จากอ่าสองหมื่นโลกลายไปออกอ่าสามหมื่นแล้วแต่บางคนสามหมื่นสี่หมื่นก็มี
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ Extreme อ่า X นะฮะ Extreme ในตัวนี้
อ๋อ
ก็คือมันจะมีเขี้ยวเขี้ยวหนึ่งแต่ผมใส่เขี้ยวหนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันใส่สองเขี้ยวได้ นะครับ
อ๋อ
แต่สองเขี้ยวก็จะดีกว่าครับ
อ่าโอเคครับ
เพราะว่ามันจะเป็น มันจะเป็นหล่อเลี้ยงคู่คู่กันไอเนี้ยมันเป็นเขี้ยวเดียว นะครับ
อืม
โอ้ แต่เวลาซื้อมือหนึ่งอ่ะมันก็คือมันจะเป็นแถมให้เขี้ยวเดียว
อันนี้จากร้านไหนอะครับผม
อันนี้ของอ่าของโทรเทคนะครับที่นำเข้ามานะครับ
อ๋อ อ๋อของนำเข้าใช่ไหมครับ
นะก็ส่วนใหญ่จะเน้นใส่พวกรถทิปรถอ่า เขาเรียกว่า รถ จี เอส รถ บี เอ็ม
อ๋อ
อ่า หรือจะเป็นพวกอ่า อะไร Versys ต่างๆก็ได้
อืมครับผม
เราก็ใส่กันนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรา
ก็ หลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้ในชุดหลังนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุดหลังกันอีกรอบนึงนะครับ
นะฮะ
นี่นะครับผมก็ชุดหลังนะครับ อ่าลืมนี่นะครับผม ก็จะมี การ์ดบังร้อน
ไม่ได้ไม่ได้
คาร์บอนนะครับผม อ่า
ไม่ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดู
อ่าไปดูตรงนี้
ชุด ครึ่งหน้ากันบ้างนะครับผม
อ่ะทีนี้นะครับจะเป็นชุดปั๊มนะครับ นะฮะ ชุดปั๊มเนี่ยเป็นของคอซ่านะครับนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวขาจับนะครับจะเป็นอ่าของอัลฟานะครับแล้วก็มีของฝานะครับ เป็นแอนนะครับ
อืมนี่
ตัวนี้หายากมากนะครับนำเข้า
นี่เบอร์อะไรครับ
จะเป็นสิบเก้านะครับสิบเก้าแล้วก็เป็น
อืม
อ่าตัวนี้จะเป็นสิบสิบหกอ่าอ่าสิบหกใช่
อ๋อ
อ่าสิบหกนะครับ
ก็คือหน้าสิบเก้าหลังสิบหก
ใช่ใช่ นะส่วน ชุดของหน้านะปั๊มนะฮะนะฮะ ชุดปั๊มนะครับ
จุดปั๊มหน้านะ
ครับผม ปั๊มตรงนี้ครับ ก็จะเป็นของ เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็มโฟร์ แล้วก็มีปลดวาล์วนะครับ
อืม
แล้วก็โช้คหน้าเป็นของแอนโทนีนะครับ ตัวนี้นะครับ
โช้คหน้าทำมาด้วยเหรอฮะ
โช้คหน้าทำครับ เพราะว่า เอ็กซ์ เอดี
อ๋อ
วี เนี่ยไม่ เขาเรียกว่า มันต้องทำโช้คหน้าตลอดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าออกมาเดิมๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะเราต้อง up size up up เกรดหน่อยไอ้นี้คือเป็นเกรดที่
อืม อ๋อ
อ่า พอดีนะครับ มีเกรดที่แบบว่าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ของ
ครับผม
ของนูโป้นะก็โอเคครับผมนะฮะ
ครับผม การใช้งานเป็นไงบ้างครับพี่
ดีกว่าเดิมครับ ดีกว่าเดิม
อ๋อก็เหมือนกับว่าเซ็ตน้ำมันใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นะฮะ ใช่ใช่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีปลดวาล์วของอ่า เอช วาย บี นะครับแล้วก็มี
นี้ใช่ไหมครับ
Active นะครับ
อันนี้เป็นสายของอะไรอะครับพี่
สายเป็นของสายของเอิร์นฮะ
อ๋อสายเอิญทั้งระบบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ นะฮะ
โอเคครับผม
นะฮะก็หลักๆเนี่ยของ
เออเดี๋ยว
ของตรงเนี้ยครับต้องต้องมีนะครับ
อ๋อ
ต้องมีอยู่แล้ว เพราะเราใช้ความเร็วสูง เพราะจากเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นเมาส์นะครับเป็นของอ่านิชินนะครับถามว่ามันอยู่ไหมมันก็อยู่
อืม
แต่ว่าเจอของ เอ็ม โฟร์ ไปนิ่งเลย
อ๋อ
ใช้ความเร็วสูง ร้อยแปดสิบ ร้อย สองร้อย อะไรอย่างเงี้ย
คือพิมพ์นิยมใช่ไหมครับตัวนี้ <laughs>
ใช่ใช่ นะครับ แล้วก็ทีเนี้ย ขาดไม่ได้เลยนะครับ ความชอบสุดท้ายนะครับ คือ ความชอบสุดท้ายอ่ะอ่าสี นะครับ
อ๋อ
สีเนี่ย คือเราชอบอยู่แล้ว
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมจะติดตามพี่ตั้งแต่ขับฟอร์ซ่า ฟอร์ซ่าสีม่วง
เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครเคยเคยเจอนะครับ ก็คือตั้งแต่รถคันเล็กของผมก็คือน้อง องุ่นหรือน้องแมงสาบของผมเนี่ย
ครับผม
อ่า ที่เป็นสีม่วงเราชอบตั้งแต่ตรงนั้นมา
เป็นซูเมอร์ซูเมอร์เอ็กนะครับผมล้อโต
ใช่
ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับผม
อ่า ในในนามของเราอ่ะของผมเนี่ยเขาเขาจะเรียกว่าต้นไทเทนะครับ
ใช่ครับ
หรือต้นไทเทน้องแมงสาบม่วงนะครับ
อ่าฮะเป็นที่รู้กันนะครับ
อ่า รู้กันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็อัปเกรดเป็นฟอร์ซ่าพอพอฟอร์ซ่าเสร็จเนี่ย ถ้าใครติดตามผมเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงทั้งคันเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
นะฮะตรงนั้นก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ
<laughs>
แล้วพอผ่านมาสองปีแล้วก็ขยับมา
ครับผมอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มเก่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับนี่กลุ่มเก่าครับ
ก็คือปัจจุบันด้วยใช่ไหม
ปัจจุบันก็ยังอยู่ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมีทริปอีกทีหนึ่งไปปีล้อนะครับ ไปปีล้อแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูว่าไปปีล้อเนี่ยน่าจะเป็นวันที่สี่ที่ห้าของธันวา
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ก็เนี่ยจะมีน้องๆพวกตองไป แล้วก็จะมีพวกพี่เอกไปนะแล้วก็จะมีอ่า
อืม
เอง ฝั่งทนนะครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปได้เช็คอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ อ่านะฮะ
เดี๋ยวขอเสริมมันหน่อยนะครับผม เอ่อจานนี้เป็นจานเดิมหรือว่าจานแต่งครับ
การเดิมครับ
อ๋อเป็นจานเดิมติดรถเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเคครับผม
นะฮะก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นสุดสุดอีกหนึ่งคันนะครับ นี่มีเป็นสปอตไลท์
ใช่ครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายนิดนึงว่าเดิมๆมันไม่มีแล้วขาจับเนี่ยก็จะเป็นของอ่าพิเชษนะครับเป็นขาจับงานโอเคมากงานโอเคมากไปแล้วก็ส
อืม อืม
ปอตไลท์ติดมาจากทางลุงรันนะครับลุงรันอ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี น่าจะรู้จักกันดีนะครับ
อืม
นะอยู่แถววงสว่างนะครับก็โอเคครับผมนะฮะหลักๆประมาณนี้นะครับ
ก็หลักๆของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับผม
ใช่แล้วก็ยางหน้านะครับยางหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนยางยางด้านหลังนะครับยางล่างยางด้านหน้าจะเป็นบัคแลก เอส สองสองนะครับนะฮะ
ทำไมถึงใส่ไม่เหมือนกันครับ
ยางนะครับสเปคเนี่ยของสกูตเตอร์มันมีน้อยมากนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยงานมันข้างหลังมันสิบสี่ถ้าจำไม่ผิดสิบสี่หรือสิบห้าสิบห้าใช่ครับสิบห้านะครับแต่ทีเนี้ยด้านหน้ามันมันใส่กับรถบิ๊กไบค์ได้นะครับ
เออ ห้า อืม
ก็คือมันเป็นสิบเจ็ดนะฮะมันหายางรุ่นไหนก็ได้ก็เลยแบบให้มัน match กันแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราอ่ะต้องการที่มันเป็นแบบทางเรียบนะครับ
อ๋อ
อ่าเราก็เลยแบบหาลายคล้ายๆกันนะประมาณนั้น
โอเคครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะฟังเสียงท่อได้ป่ะนะครับเดี๋ยวขอฟังเสียงท่อหน่อยแล้วกันมาฟังเสียงท่อ เอส ซี นะครับผมว่าเป็นยังไงอันนี้ก็คือรอบเดินเบานะครับก็จะนุ่มๆขอที่นึงครับพี่อ๋อโอเคครับผมครับผม
ก็เดี๋ยวอธิบายช่วงของข้างหน้านิดนึงนะครับ
อ่า
ก็ข้อต่อหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นของ เอฟ ไอ บี สีม่วงดำนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ม่วงดำนะครับแล้วก็เราจะมีตัวปรับปรับอ่า rebound ต่างๆตัวนี้ฮะอันนี้ก็ของไอดีนี่ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ
อืม ก็พี่อยากคุมโทนคุมโทนสีนี้ตลอดเลยครับ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะฮะ
เป็นสีม่วงนะครับผมว่าของแต่งก็เกือบทุกชิ้นเลยนะว่าจะเป็นสีม่วงหมดเลยนะนี่
ใช่
สวยมากครับผมนี่อ่าครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า Honda X-adv เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวขอบคุณพี่ต้นมากเลยนะครับผมที่มาให้ความรู้เรานะครับผมและเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับก็ขอบคุณขอบคุณมากครับผม
ครับผม บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ครับผมในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ